ยพอแล้วครับบานนี้ขอนบินครับขอนบิน
ตอนที่เด็ดเฮาเนาะ
ขอนที่เห็ด
เหลือไว้ให้บาลาสนองอยู่เด้อจ้ะ
เห็ดบ่าวราญกับสาวนงครับ
งามเลย บิน
บินแถละขอนนี่ นั่งไว้น้ำ
กี่คนมาบ้านเฮาเนาะ
ขี่ขอนมือบานเลยครับมันนี่ อ๋อเนี่ยจะนงจัดการในบานนี่
คนนี้ก็ งามๆเลยเนาะบ้านเนาะ
นี่ครับเป็นงาเนาะ
แม่จ้ะ
งาทางปลายขึ้นครับเก็บเลยครับเนาะ งานี่หน่อย
งานนี้กำลังงามเลยเนาะ
นี่ครับงานนี้แบกมาเสียงไว้ได้นี่
ทำเหรียญหาเหรียญ10เลยจ้ะ
<laughs> สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับวันนี้ก็มาพอกันกับบาลานกับสาวน้องคือเก้าครับ
นี่มาพอกันเสาร์วันพฤหัสนะจ้ะ
แม่ครับ
พฤหัสที่17เมษายน2568จ้า วันนี้เฮาสองคนพาพี่น้องขึ้นภูเด้อจ้ะ
แม่นครับ
มาเราเบิ่งเฮ็ดบดนะว่าเนาะ
แม่น
หลังจากพี่น้องเพิ่นเก็บไปได้3มื้อ4มื้อแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้วันนั้นก็สนองกับมีโอกาสได้มาทดสอบขาเนาะ
ครับ
ขึ้นภูบางจ้ะเฮาก็มาที่ภูบ้านน้องเมฆคือเก่านะจ้ะ
แม่นครับครับ
แต่บ่รู้ไปตามบางจ้ะว่าเฮามาสากหมู่เนาะเฮาสิมานพอได้อยู่ได้กินวันนะจ้ะ
แม่น ครับจะพอได้แกงบ่ครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
ไปครับ
จุ่มแรกของเฮาเนาะ
แม่นครับ
โอ้ดอกอ่อนยังเบานะ
ดอกกำลังงามเนาะ
โอ้อ่อนๆเลยแล้วก็
ฝนก็ตกมาใส่
งามแฮงฮะ จุ่มแรกของเฮาจ้ะ แต่ว่าเฮาก็ได้เก็บมาแหน่จักหน่อยเนาะบ่าเนาะ
แม่นครับ
มันเต็มตาเริ่มตาได้หาได้ค้อนมาบานเด้อ เก็บเล่มไป
เราก็เก็บ ไปครับมองเล็กมองน้อยเนาะเพราะว่าเขาก็บ่ทันหูว่าเพิ่นสิมีเพิ่นสิออกบ่ครับโซนนี้ เพิ่นเราเคยมาเก็บ
พี่น้องเพิ่นสิขึ้นมาเอาก่อนบ่เนาะ
แม่นครับ
นี่
งานนี้ นี่ครับ
เล่มไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
ในเกงเท
แต่ว่าดอกเพิ่นหนางามเลยเนาะ
ดอกเพิ่นคือกันกับเห็ดน้ำข่างน้ำหมอกเนาะ
แม่นดอกหนาดี
ดอกบัวบางนะ คนนี้ก็ งามๆเลยเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับเป็นงาเนาะ
แม่จ้ะ
งาทางปลายขึ้นครับเก็บเลยครับเนาะ
อันนี้ก็เนาะ
แม่น
บางดอกก็หมดจอเนาะ
เพิ่นครับธรรมดาละ
แต่ว่ายังอ่อนอยู่เด้
อ่อนดีอยู่แกงเลย
ถ้าน้องพออยู่คอนลมมันจะลายเติบอยู่เด้
มา ให้แกงลงไปเอาคอนนี้ก่อน
เห็นไหมทั้งพี่
เห็นเลย
ครั้งแรกของปีเนาะ
นี่ครับ
ทำงานหน่อยๆเลย
เอากัน มันซุ่มเนาะ
นี่เห็นจ้ะ ดึงขึ้นเลยเนาะ
ดึงออก
อ่อนให้
พอดีแกงเลย
ปลานี่นุ่มมือ คือเท่ากระทาเขาก็เนาะ
แม่น
อันนี้ เริ่มล้างเขียวแล้วเนาะแต่ว่าก็
แม่น แกงได้คือกัน
แกงได้อยู่แต่ดีๆยำปวดปวดดีจ้ะ
มีเสียงแมงใหม่ห้องรบกวนในเด้อครับ
เสียงธรรมชาติเนาะ
แม่นครับ
นี่ดอกเนี่ยมันคือจังดอกยามหนาวเนาะ
แม่น ดอก
เพราะว่าเพิ่นดอกขาเพิ่นยาวแล้วก็หนา แต่ว่าส่วนใหญ่ยามฝนนี่เพิ่นสิ ขาเพิ่นสิสั้นเนาะ
ขาบ่ค่อยยาวปานใด
นี่จ้ะ แต่ว่าก็แกงหอมคือกัน อุ้ยหยาบ ไม่ถึงมันก็มีเลย แต่ว่าเจ้าได้บ่3-4ดอกผลงานผลเพิ่นกำลังแต่งน้อย
ดอกหน่อยเพิ่นก็มีครับ
เนาะ เอาไว้นี่ละมันห้ามื้ออื่นนี่มายามอีก
งานนี้หน่อย
งานนี้กำลังงามเลยเนาะ
แม่นครับงานนี้แบกมาเสี่ยงไว้ได้นี่
ทำเหรียญหาเหรียญ10เลยจ้ะ
<laughs> เอาเก็บปวดกัน
เก็บทางไหนบางคนก็อยู่ทางพี่เปลี่ยนทางก่อน
ฮะ เก็บมาทางผลที่เอามือใส่
มือซ้ายบ่ถนัดเด้
บ่เอาค่อยๆเอาไปจ้ะ เพราะว่าดอกเพิ่นบ่อันดอกเก็บง่ายอยู่ นี่เริ่มมีแสงแดดส่องมาแล้วครับ เอาแห้งเนาะ
เอาเฮีย เอาเห็ดผึ่งแดงสีไปจักซะตรงนี้ อย่าไปร้อยผึ่งแดงสีได้หลายกว่าขึ้นมาเห็ดบดเห็ดบดนี่โอ้ยยางไกล
มือ
ยังไงแล้วก็จักสี ออกหลายออกหน่อยเนาะ
นี่ครับ
แต่ว่าแดงสีก็ ถ้า อีกแค่หมื่นสองหมื่นก็บ่แน่เนาะ
บ่แน่
อาจสิออกครับคือกัน
คือดอกขาวดี
คนละสี นี่อันนี้ขาว
สองสีคอน
อันนี้ขึ้นออกน้ำตาลอันนี้เริ่มที่ปลายขาวแล้วเนาะ
แม่แต่ว่าก็
ว่ากะแกงได้
เก่งได้อยู่
แกงกินเฮามื้อแลงแซ่บๆเลย นี่หรอ โอ้เป็นเพิ่นห้องครับ
ตั้งใจห่อเอาดีนะ
ปากหน่อยๆนึงคือห้องดัง เก็บเล่มไปเนาะ
ไปคอนเล็กคอนน้อยไปเนาะ
เพราะว่า
ปีนกันไป
เพิ่นออกว่ามันยามเพิ่นเนาะ
นี่ครับ
เฮ็ดค้อนก็ได้ว่าจะฝนตกแม่นออกน้ำหมู่โลด ปกติสิคันว่ามันยามหนาวบ่ออกได้นี่เนาะ
บ่ออก
ตั้งแต่สมัยแต่กี้ เดี๋ยวนี้ขอให้มีฝนถือเพิ่น
ตามยุคตามสมัยไปเรื่อยเด้
ออกไปเลย
ว่าแต่คอนซุ่มมันออกโดดอย่างนี้ คอนที่เด็ดเฮาอยู่พุ่นบ่ออกบ่จักคือลมพุ่น
นั่น
ออกหน่อยก็มีเนาะแต่ว่าหังบ่หลายเนาะ
แล้วก็สิขึ้นมาหน่อย
แม่น นี่ค่อนข้างแตกตะเปาะ ว่ากับพวกสิขึ้นมาไกลแฮง
โอ้โห ขาสั่นหลายก็ดึงยากเนาะ
ไม่ยาก
ไม่มองจับ
สองดอก ดึง ได้บ่ล่ะ
นั่นเขียว ไปสุกเนาะ มา สาบดไม่พี่น้องก็มาปานใดทางนี้เนาะ
แม่น
ย่างไกล
เพิ่นแต่ว่าก็สิมีมายามอยู่ดอกเพิ่นบ่ทันออกเนาะช่วงนั้นเนาะ เพิ่นมายามช่วงทางลงมาทีแรกเนาะเพิ่นว่าบ่มีเพิ่นก็ถอยไปจัก
ย่างไกลแห้ง เอาไว้ถอยก่อนเห็นไหม
ได้บ่ล่ะ เอาได้บ่จะเอาก็ดึงออก
มีน้ำเขียวเลยเอาไปไว้ให้พี่น้องสูบเนาะ
นี่
ถ้าสิมาบานอยู่อื่นมาให้ นี่ดอกนี่
คือเอาบักใหญ่เป็นเครื่องเลย หลังเขียวเนาะ
หลังเขียว
ไปเฮ็ดซุปเนาะ
ไปสูบเสียบเลย เห็ดใหม่ๆเนี่ยเนาะ
แม่น บ่ได้มาติล่ะถ้ามา ก่อนสองมื้อที่ผ่านมานี่พอดี
พี่น้องเพิ่นก็สิมาให้ดอกแต่เพิ่นเห็นว่า มันดอกน้อยแล้วก็บ่หลายพอสิขึ้นมานำเนาะ
แม่น ไปเฮ็ดซุปหน่อยก็ได้เนาะ
เดี๋ยวไปแยกออกใส่ถุงเนาะ
แม่น
เฮ็ดยามฝนมันอย่างนี้ มักสิมีแนวมาตอมมาเจาะ
หมดก็จอหลายเนาะทำ เดี๋ยวนะ ได้เอาอะไรก็ดึงออกมา เป็นรังเขียวเนาะคอน โอ้แม่ก็ห้องคัก
อุ้ยถือฝนคักหลายผุไว้
คอนก็เริ่มผุไปนำเรื่อย
ใส่ตามใหม่ละเด้อจ้ะ เราจะสิไปขัดเปียกออกเนาะ
แม่นครับ
สาย ตาไปเนี่ย อู้ย
ดอกบักใหญ่เนาะ
ดอกเพิ่น นี่ สุบเสียปัญญาแน่เนาะซ้ำ
ดอกใหญ่ดอกหนาดี
เฮ็ดยังไง
จุ่มหนึ่ง พอแล้วครับบาดนี้ขอนบินครับขอนบิน
ตอนที่เด็ดเท่าเนาะ
ขอนที่เห็ด
เหลือไว้ให้บ้านสนองอยู่เด้อจ้ะ
เห็ดบ่าวลานกับสาวนงครับ
งามเลย บิน
บินแท้ละขอนนี่ นั่งไว้นำ
กี่คนมาบ้านเฮาเนาะ
ขี่ขอนมือบานเลยครับมันนี่ อ๋อเนี่ยจะนงจัดการในบานนี่
สาวนงมีความสามารถไปเด้อจ้ะเดี๋ยวให้บ้านเป็นคนเก็บจ้ะ เก็บเลยบ่าวเก็บเลยเอาใส่ถุงเนาะ แล้วก็ตาเฮา สองใบก็สิเต็มแล้วจ้ะ เราเฮ็ดท่านดอกใหญ่
ว่า ขอนเพิ่นออกมาอยู่นอกยังครับแต่ลงมาเก็บบ่ได้
ถ้าน้องยานความสูงนำจ้ะ ดึงมาเลย ใครอยู่ยังขาอยู่นะบ่าวเนาะ
แม่น
ค่อยๆเด้อเหมือนในฝนตกได้เมื่อคืน
โอ้ย ผู้มาแกงไหนเลยสนุก ดึงยาก
ดอกใหญ่ดอกนะ
ดอกงามเลยครับ
พี่น้องจำได้นี่ปีที่แล้วนี่ นางสนองได้โอ้ยเป็นแผงเลยจ้ะอยู่นี่
มาถึงเต็มหุ่นน้ำหมองจะลงนั่ง
ซ้ำเหรียญ 5เหรียญ10
งามเฮงเนาะตอนนี้เนาะ
นี่จ้ะ
มาบ่ผิดหวังจักเทื่อเด้ก่อน โอ้ย ดึงยากแฮง
แกงสดน้ำร้อนๆหาผักติ๋วไปแกงใส่ ผักอีตูหอมๆ แม่ในเมื่อบางก็แกงใส่น้ำยานางเนาะเพราะยานางเฮาหลายก็อยู่นี่ อยู่ตลาดก็แค่จังหาซื้อยากเนาะ คันอยู่น้ำบ้านคนก็มีแล้วจ้ะแต่ว่าบ้านสนองก็ มาพักอยู่ ห้องพักเนาะบ่ฮู้จักผู้ใดจ้ะ ก็คือต้องซื้ออย่างเดียว เฮ้ย หอมห่วยๆเลย จังได๋ก็มันเป็นกำลังใจให้บ้านสนองนี่เด้อจ้ะ ห่างหายการทำคลิปเก็บเห็ดไปโดนแห้งหลายเดือน คลิปหาอยู่หากินหลายเดือนจ้ะเพราะเฮาก็ อยากได้หลายอย่างเนาะ นี่ก็เริ่มแล้วไปแน่ละจ้ะเริ่มสิง่ายไปแน่แต่ว่าก็ อาจจะมีมื้อได้หยุดอีกอยู่เนาะบ่าวเนาะ
ยังเหลืออยู่
แล้วก็
มันแล้วปานใด
กระตาก็ย่างบ่ทันได้สาน <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ล่ะเฮามาพูดแล้วเนาะ
แม่น
จะไม่ลงไปเล้าอยู่บ้านพัก อันเล้าแล้วๆก็สานบ่ยากดอกเนาะบ่าวเนาะ
เอาแล้วๆไปง่าย
อุ้ยเต็มถุง
เต็มถุงเอายับ
ก็ยังเหลืออีกหลายขอนอยู่เด้อจ้ะ
มันพอแต่เครื่องข้างเนาะ มันเครื่องปานใดนี่ ครับ
โอ้ยงามคัก
วันเพิ่นบ่ผุ ดึง
ดอกสมบูรณ์แฮะ มีไผขึ้นมายามให้เลยเนาะ เฮ็ดจนสิเฒ่าถิ่ม เฮ็ดบ่ล่างนี่เป็นของบ่ล่างคือเก่า อ้าวหนึ่งถุงพอดี แกงได้ซุปได้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะบ้านเนาะ
เป็นโหลเลยสนุก
โอ้ย
ฮักดีดอกขึ้นหนานำ
หล่นเขียวดีๆนี่แกงแซ่บยำปึดๆเลยล่ะ
แม่น เก็บผักติ๋วไว้นำเนาะ
เดี๋ยวไปแกงเห็ดแมลงกันจ้ะ
กำลังโป่งเนาะแถวนี้เนาะเทิงภู
แกง บ้านเฮาจนเกไปเลย
เทิงภูเพิ่นแห้งเด้ ฝนพอได้ตกมาเพิ่นก็เริ่มโป่งพุ่นต้นเทิง พุ่นต้นเทิงยังงาม
จักหน่อยนี่ ยอดใหญ่นี่เต็มต้นเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่าซ้ำนี่พอดีสด เขากับดอกเห็ดไปเลย
สมอ่อนสมแห้งปานใดเนาะซ้ำเนาะพอดี มันถึง
หลายครับผักติ๋วปลานี่
โอ้
แต่ว่าของอยู่สูงแฮง
มันอยู่ไกลเนาะ
มันหมายในการมาเก็บ เห็ดอะไร พอดีเลย
ต้นไม้
ไปเบิ่งอีกสองสามขอนก็งูมาแล้วเนาะ
แม่นครับ
สิเกิดบ่เนาะจ้ะ
อยู่ชั้นเทิงพุ่นที่อยากขึ้นไปอยู่
โอ้ยไปบ่ได้ดอก
มื้ออื่นบ่ อื่นมาอยู่บ่
สิมาตัวไปทำเฮ็ดสวนแดงที่บ่ออก แดงที่ออกก็บ่มา
พี่ถอยมาเอาต้น ข้างหลัง ต้นโอ้ยอดงามดี กองออกมา เออ
เดี๋ยวฉันเอาไปรอเก็บก่อน เดี๋ยวนี้ก็เราเกียงเสียบเนาะ
นี่นะ นั่งเตะก็มีมาเฮ็ดจังไดล่ะอุ้ย ฮะ
เฮ็ดจังไดล่ะ
ว่างสปอร์ตแตกๆก็มี
เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
โอ้ยมันอย่าไปสู้มันนะ
ให้ผู้อื่นมาเอา
น่ะ
โอ้ย
เพิ่นใหญ่เบิดสิพ่ออ้อยได้ขอนนี่
เดี๋ยวมันถือกันเด้อ
โอ้ยจังได๋จังห้อง
ขอนเตะเฮามันสิปะโถบ่
งานจีเป็นไปเบิ่งบ่
ว่าไปเด้
ไกลเติบเลย
ไปเนาะ แต่ว่ากันออกนี่ก็จัง
รุดขอนแล้ว ครับ พาพี่พาน้องออกเมือบ้านนะครับบ้านนี้ พาพี่พาน้องย่างออกเมือแล้ว ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานของเรากับสาวน้องครับ ครับนี่ผลงานของเรามื้อนี้ครับ
หมานแบบสุดยอดเลยจ้ะหมานแบบยกนิ้วสองนิ้วเลยยกโป้สองโป้แล้วมานะ
แม่นครับ
บ่คิดบ่ฝันนะจ้ะว่าเฮา มาขึ้นภูซ่าก็หมู่เนาะแต่ว่าขอนเห็ดที่บ้านเราน้องเคยเก็บก็ยังเหลือให้เก็บให้เล่มอยู่เด้อจ้ะ
แม่น แม่นครับ
มาเบิ่งผลงานเฮาใส่ไก่เบ้า
ถือว่า มามื้อแรกครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
นี่จ้ะ ตานี่สิเป็นเห็ดอ่อนเนาะเพราะว่าสนองคัดแยกออกจ้ะส่วนตานี่ก็สิมีปลายขาวแล้วก็เห็ดอ่อนอยู่ข้างบนเนาะอันนี้ก็สิเป็นเห็ดสูบเลยจ้ะทุกนี่
นี่ เม็ดซุปครับ
คอมเมนต์เข้ามาท่านเนาะคอมเมนต์เข้ามาเมื่อ ประมาณวันจันทร์เนาะ
แม่นครับ
วันจันทร์นี่สิเป็นเห็ดอ่อนงามเลยล่ะจ้ะคอนนี่แต่ว่าอันนี้ก็ยัง สุบไก่สบายเนาะเนาะบ่ขั้นได้เป็นเห็ดกระด้างแล้วจ้ะ
ได้พอดีครับ แม่น กำลังแซ่บครับ
นี่จ้ะแต่ว่าสองตาเขานี่คุณภาพเด้อจ้ะ
แม่นครับ
ตัวนี้ก็สิมีปลายขาวปนอยู่เล็กน้อยจ้ะแต่ว่าอันนี้นี่ สุดๆคือเห็ดอ่อนนี่จ้ะจ้ะเป็นแต่เสียแห่งผลทองเพิ่นมีแต่ขาวๆเลย
งามนะครับ
นี่จ้ะ แต่ว่าอย่าฝ่าอยากก็ว่าสนองเด้อจ้ะรอบแรกเนาะ
แม่
ให้กินก่อนให้พี่ให้น้องพ่อให้แม่กินก่อนนะจ้ะเดี๋ยวเฮาจังว่ากันใหม่เนาะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะว่าเนาะเข้าป่า
แม่น
ครั้งแรกของปีนี้เนาะเฮาเนาะ
ครับ
เข้าป่าเฮ็ดขึ้นมันพิสูจน์ขาขึ้นภูมาเลยจ้ะ
เป็นผู้ครับเริ่มต้นมือแรกคือเบิร์นผู้สูงเลยครับ
แม่นจ้ะเฮ็ดงานหนักแค่มือแรกก็ได้ ก็มาสุดยอดเนาะว่านะ
แม่นครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้ามาลำสนองขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าหลายๆเด้อจ้ะ จะพบกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้วันสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห่งร่ำรวยร่ำรวยจ้า พนักงานเก็บตะกร้าเตรียมตัวเดินทางจ้ะ